นะครับวันนี้ผมจะมาบอกวิธีการแก้ไขนะครับฮาร์ดดิสก์ที่เสียนะครับ ซึ่งเกิดจากอาการ bad นะครับหรือไฟตกบ่อยๆ
Ella quiere que la haga suda, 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 suda. Ella quiere que la haga suda, quiere que la haga suda, quiere que.
นะครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องครูไฮเปอร์นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องครูไฮเปอร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และก็ให้คนอื่นสามารถมองเห็นคลิปการสอนของผมได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องเช็คในเรื่องของฮาร์ดดิสก์ก่อนนะครับ ว่ามีการต่อถูกต้องไหมนะครับ แล้วก็มีการมองเห็นฮาร์ดดิสก์ไหมนะครับ ถ้าต่อไม่เป็นนะครับ ก็ดูก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับ ทีนี้ในการเช็คนะครับ เราก็ทำการคลิกขวาตัวที่เป็น The PC นะครับ แล้วเลือก Manage ครับ ทีนี้เวลาเราต่อฮาร์ดดิสก์ที่มันเสียนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือมันจะเป็นหมวดออฟไลน์อยู่นะครับ ให้ทำการเปิดหมวดนะครับ ให้เป็นออนไลน์ก่อนนะครับ พอคลิกเสร็จนะครับ ไปที่ Drive Manager นะครับ มันจะมีจุดสีแดงเกิดขึ้นนะครับ ก็คือสถานะที่เป็นออฟไลน์ เราคลิกขวาครับ เลือกเป็นออนไลน์นะครับ ทีนี้เราจะทำการ delete partition นะครับ หรือ format drive ออกให้หมดนะครับ โดยการคลิกขวานะครับ เลือกคำว่า delete volume นะครับถ้ามีข้อมูลสำคัญนะครับ ให้ทำการ copy ออกไปก่อนนะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็คือ partition มันเสียนะครับ หรือ hard disk มันเสียนะครับ ผมจะทำการเคลียร์ออกให้หมดนะครับ เสร็จแล้วคลิกขวานะครับ สร้างไดร์ใหม่นะครับ ชั่วคราวก่อนนะครับ จะเลือกไดร์ไหนก็ได้ครับ ที่มันไม่ตรงกันกับไดร์ C นะครับ มันมีให้เราเลือก พอเลือกเสร็จครับ มันก็ทำการ format นะครับ มันก็จะขึ้นว่าเป็นไดร์ D นะครับ ประมาณนี้ เสร็จแล้วครับ เราก็จะใช้อีกโปรแกรมหนึ่งครับ ก็คือการสแกนฮาร์ดดิสก์นะครับ ในการสแกนนะครับ ผมใช้โปรแกรม Hard Disk Tool นะครับ ที่จะสแกนได้ดีตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะเช็ค Error ของตัว Hard Disk นะครับ เพราะว่าเกิดปัญหาไฟตกบ่อยนะครับ Hard Disk มันเลยเสียนะครับ พอเราดับเบิลคลิกเข้าไปครับ เสร็จแล้วเราเลือกไดร์ครับ ที่อยู่ด้านบนครับ ให้ตรงกันนะครับ ก็คือเราต้องเลือกเป็น Hard Disk ลูกที่2นะครับ คือตัวไดร์ D อันนี้ผม format ไปแล้วนะครับ ก็คือจะเคลียร์ Error ทั้งหมดออกนะครับ เพื่อจะใช้งานได้นานยิ่งขึ้นนะครับ พอเราได้หน้าต่างประมาณนี้นะครับ มันก็จะเช็คทั้งอุณหภูมินะครับ แล้วก็ตัวฮาร์ดดิสก์ว่าสามารถเขียนอ่านได้ไหมนะครับ อันนี้คือสถานะนะครับ เสร็จแล้วเรากดตัวนี้ครับ สแกน Error เสร็จแล้วเรากด Start นะครับ มันจะทำการสแกนนะครับ ตั้งแต่แถวที่ 1 จนถึงแถวสุดท้ายครับ พอมันสแกนไปเรื่อยๆครับ มันก็ใช้เวลานานหน่อยนะครับ ถ้าไม่มีข้อมูลนะครับ มันก็จะเร็วนะครับ ทีนี้มันจะขึ้นประมาณนี้นะครับ ถ้ามันเกิด Error นะครับ เราต้องใช้อีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ ในเรื่องของการเคลียร์ bad นะครับ ตัวนี้จะอีกโปรแกรมหนึ่งก็คือเวลามันเคลียร์ bad ตัวสีแดงเนี่ย มันจะทำการ repair ออกให้หมดนะครับ แต่ถ้าท่านเช็คแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ให้สามารถเอาไปลงโปรแกรมได้เลยนะครับ ตัวนี้ฮาร์ดดิสก์ก็ทำการจัดเรียงเรียบร้อย ทีนี้มาดูวิธีการแก้ไอ้ตัวสีแดงจุดนี้ดูนะครับ นะครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าจอปกตินะครับ เราจะใช้ตัวโปรแกรม Hard Disk นะครับ หรือ hdd regenerator นะครับ ที่อยู่ด้านบนนะครับ เพื่อที่จะทำการสแกนไอ้ตัวจุดสีแดงนะครับ ทีนี้พอได้เสร็จครับ เราทำการดับเบิลคลิกเข้าไปครับ มันจะมีเมนูให้เราเลือกนะครับ ด้านบนสุดเลือกอันแรกเลยครับ เสร็จแล้วเราเลือกฮาร์ดดิสก์ตัวนี้ครับ ตัวที่2นะครับ ที่จะทำการ repair นะครับ แล้วกด Start ครับ มันจะขึ้นหน้าต่างประมาณนี้ขึ้นมาครับ เมนูที่ผมสนใจนะครับ ก็คือตัวที่ 2 อย่างเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะทำการสแกนแล้วก็ repair นะครับ ให้กดเลข 2 ไปเลยครับ เสร็จแล้วเราทำการกดหมายเลข1นะครับ เพื่อทำการสแกนแล้วก็ repair ตัวนี้ก็ใช้เวลานานนะครับ พอมันเห็นเสร็จนะครับ เราก็เลือกตัวนี้อีกเหมือนกันก็คือตัวที่1ครับ กดหมายเลข1ตัวนี้มันจะสแกนไปเรื่อยๆครับ พอมันเห็นตัว bug นะครับ หรือ bad นะครับ มันก็จะทำการ repair ให้นะครับ มันจะขึ้นหน้าต่างประมาณนี้ อันนี้ผมใช้เวลาเกือบ 2 ชั่วโมงนะครับ เพื่อที่จะทำการเคลียร์ค่ามันออกไปนะครับ ตอนนี้ฮาร์ดดิสก์ของเรานะครับ มันก็ใช้งานได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างประมาณนี้นะครับ มันจะเป็นตัว R สีเขียวนะครับ ทีนี้ลักษณะนี้นะครับก็คือเกิดจากนะครับเครื่องค้างนะครับ หรือไฟดับนะครับ เวลาที่เราไปถอดปลั๊กเลยนะครับทำให้ฮาร์ดดิสก์มัน error นะครับ หรือ bad section ทั่วไปนะครับ
ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องครูไฮเปอร์ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับที่ดูจบ ขอบคุณนะครับ